ครับ เดี๋ยวเรามาชม ลูกเตะเฟสราชวิถีครับ ฝั่งนี้จะเป็นหาญรุ้งนะครับ เสิร์ฟแปข้ามฟรีสไตล์ครับ ปั๊บเข้าให้โอ้โหเต็มลำครับ <laughs> สกอร์4-5ครับ ตัดขวาโอ้โหจะฮอตดิ้นครับ ยกมายังไงครับโอ้โห สกอร์5-5ครับ เตะเปิดมาฮอตยกหน้าเน็ตลูกนี้โอ้โหเตะสวยงามครับ5 เท่าครับ ลุงเปิดสายสวยครับ ยกอย่างนี้บึ้มโอ้โหเตะแรงมากครับเจ้าลุงรถถังครับ5-5ครับ โอ่งไปลูกนี้ครับเตะเปิดสวยครับ ไหลมาหน้าเน็ตโอ้โหติดเกี่ยว โอ้โหเหนียวเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าลุงเตะไม่ข้ามครับ ก็5-5ครับ โอ่งไปลูกนี้เจ้าลุงเปิด เขียวหนักๆครับลูกนี้โอ้โห ก็5-5ครับเพชรเปิดสวยครับโอ้โหล้นลูกนี้โอ้โหไม่ฟาวด้วยนะฮะ5-5ครับ เปิดลูกนี้สวยครับ เจ้าลุงว่าไงโอ้โหเต็มลำครับ5-5ครับ การเสิร์ฟลูกนี้สวยครับ เฟสขอ โชว์เองครับโอ้โหเต็มข้อครับ5-5ครับยอดลูกนี้ลุงเห็นครับ หานยกหน้าเน็ตโอ้โหเต็มข้อครับลูกนี้ <laughs> 5 เท่าครับโอ่งไปลูกนี้ครับ ยกหน้าเน็ตโอ้โหเตะลูกหน้าสวยๆนะครับ สำหรับเจ้าเฟสราชวิถีครับ โอ้โหเปิดดีครับ ยกมาอย่างงี้โอ้โห5 เท่าครับ ฮอตยก สั้นครับลูกนี้โอ้โหติดเกี่ยวไม่อยู่นะ5 เท่าครับ โอ่งไปตรงนี้โอ้โหเปิดสวยครับ ยกมาอย่างงี้โอ้โห ลูกเทปแตกครับ5-5ครับ ตัดยอดลูกนี้โอ้โหฮอตมองเห็นครับ ยกสวยๆโอ้โห5-5ครับ โอ่งไปตรงนี้เจ้าหานยกสวยงามครับ ตีหัวติดแง่งโอ้โห เจ้าฮอตรับลูกหัวไม่ได้นะครับ 5 เท่าครับ หยอดลูกนี้โอ้โหเจ้าเฟสมองเห็นครับเจ้าเฟสใส่เต็มข้อครับลูกนี้ สกอร์5-5ครับ เจ้าฮอตโป่งไปครับลุงเปิด ตีได้ไหมโอ้โหตีหัวนะครับตีไม่ได้นะครับตรงนี้ ครับ สกอร์อยู่ที่5-5ครับ ฮอตเปิดสวยครับ หายลูกนี้ โอ้โห สวยงามครับ ฮอตเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โห เจ้าหาญเปิดสวยๆ ครับลูกนี้ โอ้โห หนักแรงครับ 5 ต่อ 5 นะครับ 5 ต่อ 5 ครับ เอาแล้วครับ ไม่ข้ามครับ 5 เท่าครับ เสิร์ฟโดยเจ้าหาญครับ หยอดลูกนี้ครับ โอ้โห เจ้าเฟสมองเห็นครับ เจ้าเฟส โอ้โห ตัดหน้าขวานะครับ เกม 7 นะครับ 5 ต่อ 5 อยู่นะครับ โอ้โห เตะหนักมากครับเจ้าเฟส สกอร์ 5 ต่อ 5 ครับ เกม 7 นะครับ ยกสั้นมาอย่างนี้ โอ้โห เข้ากันจริงๆ นะครับคู่นี้ครับ หาญรุ้งนะครับ หาญเสิร์ฟไปไหน ลูกนี้โป่งไปครับ เฟสเปิดหัวสวยครับ ยกมาห่างครับ หยอด โอ้โห สุดยอดนะครับ ตัดขวายาวครับ เจ้ารุ้ง โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้จากเกม 7 เป็นเกม 6 นะครับ ลูกเดียวเกมนะครับ 5 ต่อ 5 ครับ มาครับ ใครจะเกมก่อนครับ เจ้าเฟส โอ้ เจ้าเฟสเตะติดเน็ต เกมพอดีครับ